ถ้าเราเป็นคนที่ไม่ดื้อเนี่ยอัลลอฮ์ไม่ต้องบังคับเราหรอกเพียงแต่อัลลอฮ์บอกว่าบวชน่ามีประโยชน์เยอะไอ้พวกเราก็ชอบต่อรองไงเวลาบวชปุ๊บอัลลอฮ์จึงต้องบังคับซะกาต ซะกาตมันมีซะกาตหนึ่งที่อยู่ในช่วงอะไรซะกาตุลฟิตร อยู่คู่กับรอมฎอนเลยเพราะอะไรแล้วก็ดูว่านักวิชาการเขาให้ข้อคิดอย่างนี้ว่าถ้ากินข้าวสารออกข้าวสารถ้ากินข้าวเหนียวออกข้าวเหนียวถ้ากินข้าวบาเล่ออกข้าวบาเล่ถ้าไม่ไอ้นี่เอาดูทัศนะที่สองออกเป็นเงินเพื่อคนที่เขาจนเขาจะได้อะไรกินจากที่เราเป็นคนมีตังค์แล้วซะกาตฟิตมีเงื่อนไขอยู่ข้อหนึ่งก็คืออนุญาตให้ออกได้ตั้งแต่วันแรกของการถือศีลอดเพื่อจะได้เห็นว่าเราก็ไม่ค่อยมีแต่เรามีสิทธิ์ที่จะออกซะกาตไอ้คนที่เป็นคนจนเขาก็จะได้อะไรนะ เขาไม่มีข้าวกินเราก็จะได้เอาข้าวซะกาตครอบครัวเราเนี่ยไปให้ครอบครัวนี้เลยเขาก็จะได้กินเหมือนเราในช่วงอะไรถือศีลอดไม่ต้องไปรอให้เช้าละหมาดวันอีดใช่ไหมล่ะนั่นคือสิ่งที่บอกว่าวันนี้อิสลามจึงวางไว้เรื่องของการใช้ชีวิตร่วมกันก็คือคนรวยไม่ทอดทิ้งคนจนคนรวยไม่ทอดทิ้งเด็กกำพร้าคนรวยไม่ทอดทิ้งคนที่อะไรป่วยติดเตียง